สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี Kawasaki Z สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้สภาพรถสวยไมล์น้อยอีกแล้วนะครับผม ตามคอนเซปต์นะครับ มาดูคันนี้รถวิ่งไปเพียง แปดพัน โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ รถมือเดียวนะครับ ลองมาดูชุดสีรอบๆคันนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ แทบไม่มีรอยนะครับ มีรอยสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ชุดสีสวยๆยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ ท่อแต่งเสียงนุ่มๆนะครับ ถังสวยๆนะครับ ไม่มีบุบไม่มีถลอกนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ อันนี้ผมลงน้ำยานะครับ ผมเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ รถขี่ดีนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ยางหน้าหลังยังเต็มๆนะครับ ติดรถมานะครับผม ไฟหน้าใสๆนะครับ เพิ่งล้างมานะครับ ใครได้คันนี้ไปเรียกว่าคุ้มมากนะครับผม ขายราคาไม่แพงนะครับ รายละเอียดลองดูในโพสต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ลองฟังได้เลยครับ เงียบกริบนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ภาษีปีหกสี่นะครับคันนี้ ลองฟังเสียงท่อดูนะครับ เสียงท่อเพราะมากนะครับ ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับผมของเรามีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ ถ้าไม่อยากเดินทางก็เราส่งได้นะครับ มีรถหล่อๆขี่ถึงบ้านนะครับ ไม่ต้อง ลุยฝ่าโควิดออกมาเสี่ยงนะครับผม ก็ยังไงสนใจยังไงติดต่อมานะครับผม รถอยู่ปากน้ำนะครับ สมุทรปราการนะครับผม ก็ยังไงเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมมีรถอีกมากมายหลายคันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูรอบคันอีกรอบนึงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับจัดไปนะครับขอบคุณครับ